แหวนสวย สวัสดีค่ะ น้องย่าเซอร์ไพรส์มากไหมเซอร์ไพรส์ค่ะ เพราะตอนแรกอะก็คิดว่าแบบเออเขาซื้อมาให้แต่ตัวเอง แล้วก็แต่ก็คิดในใจลึกๆอยู่ว่าเขาก็น่าจะต้องซื้อมาให้เราด้วย เออ แล้วทีนี้ก็ พอ พอ เออเข้าไปในห้องก็เห็นแบบเขาก็ดูดูแหวนตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เลยบอกว่าเออถ่ายคลิปให้หน่อย เขาจะเอาไปทำคลิปแล้วก็จะลงโปรโมทร้านให้ให้พี่เขา เออ นี่ก็เลยแบบอ๋อโอเค แล้วเขาก็ให้ถ่ายคลิปให้แล้วเราก็บอกว่าแสงมันไม่ได้ มันมันเป็นแสงแบบมันสะท้อนกับแสงในกล่องเพชรอะมันมีไฟเห็นปะเนี่ยมันมีไฟ เนี่ยเห็นว่ามันมีไฟตรงนี้ แล้วเราก็บอกว่ามันไม่ได้ แสงก็ไม่เขาก็จะถ่ายอยู่นั่นน่ะ เออบัดนี้นี่บัดนี้พอได้ปุ๊บนักเลยว่า เดี๋ยวไปเอาไปเอากล้องมาส่องเพชรก่อน เออ ไปเอากล้องมาส่อง ทีนี้เดินเข้าไปแล้วหนูก็ไม่ได้ดูว่าไปเอากล้องอะไร พอเหมือนก็เหมือนเอาเอากล่องไปสลับอะเออ พอเอาไปสลับเสร็จปุ๊บ เอาออกมาแล้วก็เอามาถ่ายใหม่แต่ถ่ายใหม่พอเปิดออกมาก็ตามคลิปเลยมันไม่ใช่แหวนวงเดิม